เป็นรถไฟนะคะ ไปเฉี่ยวคนหาปลาค่ะ แต่ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เหมือนตัวตายตัวแทนหรือเปล่า ผีผลักหรือเปล่า เขาคิดกันไปแบบนั้นเลยนะคะ ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะ รถไฟเฉี่ยวคนเสียชีวิตค่ะ บริเวณรางรถไฟ ระหว่างแผงกั้นทางรถไฟที่บ้านดอนหวายหนองแดนะคะ นี่ในจุดนี้แถวแถวกุศาค่ะ ตรงจุดนี้ใกล้กับสถานที่ก่อสร้างมหกรรมพืชสวนโลกที่อุดรธานีด้วย ห่างจากทางพาดรถไฟบ้านดอนหวาย
ก่อน
150 เมตร
มีอะไรมั่งนี่
ไปเจอศพของคุณวิทย์ค่ะ หรือว่าคุณสุวิทย์หงสาคำนะคะ
ก่อนช็อตปลา
อายุ 49 ปีนอนคว่ำหน้าโอ้คุณผู้ชมขาโอ้ขออภัยนะ คือคอแขนขา คือโดนชนกระเด็นหมดเลยอะค่ะ
สะบั้นเลยนะ
คงมาช็อตปลาเนาะ
โอ้สะบั้นเลยจริง ๆนะคะ เนี่ยแล้วข้าวของก็กระเด็นตกข้างทางรถไฟอะค่ะ
ไม่มีเบ็ดเนาะ
ห่างจากจุดที่ชนประมาณ 10 เมตร ด้านหลังสะพายกระเป๋าเป้สีดำเสียชีวิตมาประมาณ 3-4 ชั่วโมงได้นะคะ แล้วไปเจออุปกรณ์พวกที่ช็อตปลาตาข่ายใส่ปลาขวดน้ำดื่มโคมไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อน มีอะไรมั่งนี่
ลักษณะเหมือนเป็นโคมไฟฉายหาปลานะ
ครับ
แล้วก็จะมีมีด2 เล่มค่ะ
ก่อนช็อตปลา
มีถังสีฟ้าใส่ปลาด้วย มียาเส้นและรองเท้าแตะกู้ภัยเก็บไว้ค่ะเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ชาวบ้านลือกันใหญ่เลยบอกนี่ตัวตายตัวแทน ถามชาวบ้านทำไมถึงเชื่อแบบนั้น ชาวบ้านเขาก็บอกว่าโอ้ยก็แถวเนี้ยมันเคยมีอาถรรพ์นี่เขาก็เลยเชื่อกันนะคะ ทีนี้แถวแถวดอนหวายเนี่ยชาวบ้านก็บอกว่าโอ้นี่พ่อแม่ของสุวิทย์เนี่ยนะเขาตายหมดแล้ว ชาวบ้านมาให้ข้อมูลด้วยนะเพราะรู้จักกัน แล้วก็บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะไปสร้างเพิงพักอยู่แถวแถวหนองแด เนี่ยพอทางการเข้ามาก่อสร้างมหกรรมพืชสวนโลกสุวิทย์ก็เลยไปนอนบ้านนายจ้าง
อาศัยอยู่
แถวแถวดนเจริญ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาเฝ้าบ้านแล้วก็อู่ซ่อมรถให้กับนายจ้าง
บัดนี้ ไปปลูกบ้านที่ไสบัดนี้
ไอ้จังหวะนี้คงมาหาปลาค่ะ แล้วก็ดูสิถืออุปกรณ์มาสุดท้ายนี่ก็มาโดนรถไฟชนแบบนี้นะคะ เจ้าหน้าที่แผงกั้นทางรถไฟหนองแดค่ะ คุณพลังธรรมบอกเลย ตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่ป้อม
มี คนงานที่เดินไปทำงานที่เขตสวนโลกเขาเห็นเขาใช้ทางนี้เดินไปทำงานเขาเลยไปแจ้ง
แล้วปรากฏมีคนงานเข้ามาแจ้งไงมาเห็นศพคนพอมาดูก็อุ้ยตกใจ
ผมที่ซุ้มว่าเห็นคนตาย
นี่มัน
ที่แผงกั้น
ขบวนรถไฟด่วนที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
25 ต้นทางก็คือสถานีหัวลำโพงแล้วปลายทางอยู่ที่หนองคาย
นายธานีก็เลยให้ผม มาดูที่เกิดเหตุ
เห็นว่ามีรถไฟขบวนนะครับตรวจ
แต่ตอนนี้เขาแจ้งนายสถานีแล้วนะคะ ให้ได้ทราบว่ามาชนคนอยู่ตรงนี้ค่ะ
ขบวน 25ได้รับแจ้งจากขบวน25ว่าเฉี่ยวคนหรือเฉี่ยวกระป๋องน้ำเราไม่แน่ใจเพราะว่าเร็วอยู่ใน
ครับ
เป็นรถด่วนรถเร็ว
ป่า รถด่วน
เป็นรถด่วนเนาะจากหนองคายกรุงเทพใช่ไหมครับ
ครับ จากกรุงเทพไปหนองคาย
อ๋อกรุงเทพเป็นหนองคายอ๋อ
ครับ
ว่า น่าจะชนคนหรืออะไรเนี่ย
ครับไม่แน่ใจอาจจะชนคนหรือชนกระป๋องน้ำอะไรเงี้ยแต่ว่ามีอะไรมากระแทกที่ตัวรถไฟ
อ่า
แกก็เลยแจ้งนายธานีให้ผมออกมาดูตอน6 โมงเช้าผมออกมาดูแล้วเดินออกมาประมาณ100 เมตรมันไม่เจอศพผมก็เลยว่าไม่มีอะไร แล้วทีนี้
พอดี คนงาน
เมื่อสัก ประมาณ9 โมงคนงานไปแจ้ง
อ๋อ
ว่าพบศพ คนงาน ที่พืชสวนโลกเขาเดินไปทำงานมีเครื่องช็อตปลามีไฟฉายคนหาปลา
แน่เห็นไหม อ่ะคุณผู้ชมคะทีนี้จากการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็คุยกันค่ะบอกว่าสงสัยว่าคนตายเนี่ยเขาไปยืนใกล้รางรถไฟ ใกล้มากเกินไปแล้วก็ถูกลมดูดตอนที่รถไฟวิ่งผ่านด้วยความเร็ว
อืม
และทางมันคุณผู้ชมดูสิมันแคบหลบไม่ทันหรอกแล้วอุปกรณ์หาปลาเขาว่าที่ใส่เป้สะพายหลังมามันเยอะไง
ครับ ครับ
ก็เลยถูกรถไฟดูดเข้าไปนะคะแล้วก็โอ้โหบริเวณหัวนี่กับหัวกระล่างไปคนละทิศคนละทางอ่ะ
ครับ
เนี่ยก่อนหน้านี้ประมาณเดือนกว่าๆนะคะก็เห็นว่ามีผู้ชายก็อย่างนี้แหละถูกรถไฟชนแล้วก็เสียชีวิตอีก
เหรอ
ห่างกันประมาณ 300-500 เมตรได้
อ๋อก็แถวๆนั้นนั่นแหละ
เนี่ยศพพิวิทย์เนี่ยเป็นศพที่2เขาก็เลยบอกว่าสงสัยตรงนี้มันเป็นอุทาแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยว่าแบบเป็นตัวตายตัวแทนบ้างก็บอกผีผลักหรือเปล่าคือชาวบ้านเขาก็ลือไปไง
อืม ครับแต่ใด